บทนำ เรียบร้อยครับ นายทะเบียนวางใบสำคัญการหย่าลงบนโต๊ะทำงานเลื่อนไปตรงหน้าสองสามีภรรยาที่ตัดสินใจจบชีวิตคู่ ทั้งที่หัวใจสองดวงมิเคลื่อนออกจากกันด้วยการหย่า วิธีสุดท้ายที่ทั้งสองคิดว่าดีที่สุด เวนุมาศมือไม้สั่นขณะหยิบใบสำคัญขึ้นมาดู น้ำตาสาวเอ่อคลอพยายามกลั้นมันเต็มที่ ไม่อยากให้ใครเห็นความอ่อนแอโดยเฉพาะสุพรรษาที่รอสมน้ำหน้าตนอยู่ คนที่นั่งอยู่บนเก้าอี้ข้างเวนุมาศคือชรันพัฒน์เมธากุล อดีตสามี ที่หันมองเสี้ยวใบหน้าของเวนุมาศ แต่ก่อนใบหน้าหล่อนสดใส มีแต่รอยยิ้ม ทว่าช่วงหลายเดือนที่ผ่านมามักมีน้ำตาความหมองเศร้า ทุกข์ใจ หนักใจและเสียใจเข้ามาแทนที่ ราวกับถูกชิงความสุขออกไปจากชีวิตชรันพัฒน์รักเวนุมาศมาก ในทางกลับกันเวนุมาศรักชรันพัฒน์หมดหัวใจ รักกันมากแค่ไหนก็อยู่ด้วยกันไม่ได้2 ปี 6 เดือน 17 วันถือว่ายื้อไว้นานที่สุดแล้ว ทั้งคู่ไม่คิดยื้อต่อไปเพราะไม่มีใครมีความสุขกับชีวิตคู่สักคน เสร็จแล้วนี่ก็รีบแยกย้ายกันได้แล้วแม่ไม่อยากเห็นหน้ามัน สุพรรษาโพล่งขึ้นมาชักสีหน้าไม่พอใจ กระชากใบสำคัญการหย่ามาใส่กระเป๋าสะพายของตนฉุดแขนลูกชาย กลับบ้านบาส เดี๋ยวครับคุณแม่ชรันพัฒน์พูดกับมารดา อะไรอีกล่ะอย่าบอกนะว่าจะจดทะเบียนสมรสกับมันอีกนะแม่ไม่ยอมหรอกนะ คนเป็นแม่แผ่เสียงดุไม่เกรงใจเจ้าหน้าที่ในห้องทะเบียน ถึงผมจะอยากจดทะเบียนสมรสกับมิ้นมากแค่ไหน มิ้นก็คงไม่จดกับผมหรอกครับ ที่ผมรั้งเพราะยังไม่ได้มอบสิ่งหนึ่งให้มิ้นครับชรันพัฒน์หยิบเช็คออกมาจากกระเป๋ากางเกง ยื่นให้เวนุมาที่รับเช็คฉบับนี้ไว้ พร้อมกับคำกล่าวขอบคุณเบาๆ ให้มันเท่าไหร่ทำไมไม่บอกเรื่องนี้กับแม่ สุพรรษาถามทันที10 ล้านครับชรันพัฒน์ตอบขณะลุกขึ้นยืนเอ่ยเสียงเรียบกับมารดา คุณแม่อย่าโวยวายนะครับ เพราะเป็นเรื่องสุดท้ายที่ผมตั้งใจทำให้มิ้น แต่ถ้าคุณแม่โวยวายผมจะให้มิ้นอีก100 ล้าน สุพรรษาเงียบเสียงในบัดดล จะว่าไปเงิน10 ล้านน้อยนิดมากสำหรับครอบครัวของนาง ถือว่าเป็นค่าจ้างหย่า คิดในแง่นี้ใจก็สบายไม่หงุดหงิด ไปกันได้แล้วเราต้องไปที่อื่นต่อ สุพรรษาจูงมือลูกชายออกไปจากห้องทะเบียนชรันพัฒน์หันมองอดีตภรรยาที่ก้าวเดินตามมาห่างๆ โดยสายตาที่ใครเห็นก็รู้ว่า เสียใจเจ็บปวดมากแค่ไหน ในตาสองคู่สบกันนิ่ง ในดวงตาปรากฏน้ำเม็ดใสเกลือกกลิ้ง และไหลลงมาอย่างไม่กลั้นความรู้สึก เฉกเช่นเดียวกับหัวใจ ที่ไม่คลายออกจากกัน มันจะแนบแน่นและคงอยู่ตลอดไป บทที่1ก่อนหย่า เป็นปัญหาซ้ำซากระหว่างแม่ผัวกับลูกสะใภ้ ที่แม้ว่าสะใภ้ทำดี เอาใจแม่สามีมากแค่ไหนก็เหมือนตำพริกละลายแม่น้ำ นอกจากสุพรรษาไม่เห็นค่ายังตินั่นตินี่ ไม่พอใจเวนุมาทุกอย่าง ทำอะไรก็รกหูรกตาบ่นว่าและเหน็บแนม พูดกระแทกกระทันใส่ลูกสะใภ้เสมอ มิสนใจในความรู้สึกคนกลางอย่างชรันพัฒน์ ที่มีทั้งความเครียดกดดันและเจ็บปวดที่สุด อีกคนก็แม่อีกคนก็เมีย อีกคนพยายามปรับตัวทำให้อีกคนถูกใจและยอมรับ2 ปีกับการเป็นสะใภ้เมธากุล เวนุมาศเหนื่อยท้อเจ็บปวดเสียใจร้องไห้เสมอ ส่วนความสุขนั้นมีเฉพาะอยู่ใกล้สามีชรันพัฒน์คือความอบอุ่นเดียวในบ้านหลังใหญ่อันแสนเวิ้งว้าง ปัญหานี้ไม่ได้ทำให้ความรักระหว่างชรันพัฒน์และเวนุมาศสั่นคลอน ทั้งสองเข้าใจซึ่งกันและกัน ให้กำลังใจกันเสมอ เวนุมาศเป็นฝ่ายยอมสุพรรษามากกว่าต่อต้านเพราะไม่อยากให้สามีทุกข์ใจ และนั่นยิ่งทำให้สุพรรษาได้ใจ ยิ่งทำไม่ดีกับลูกสะใภ้มากขึ้น วันนี้วันเสาร์คนในบ้านอยู่กันพร้อมหน้า และเที่ยงนี้จะมีแขกของสุพรรษามากินมื้อเที่ยงด้วย คราวแรกชรันพัฒน์ตั้งใจพาเวนุมาศไปดูหนัง หาอาหารอร่อยๆกินกัน จากนั้นค่อยพาเมียสุดที่รักไปช้อปปิ้งต่อ ไม่ได้พรุ่งนี้แกห้ามไปไหนแม่มีแขกคนสำคัญมาบ้านแกต้องอยู่กินข้าวเที่ยงด้วย กินเสร็จจะไปไหนก็ไป แต่ถ้าแกเห็นเมียดีกว่าแม่เห็นว่าการพามันไปผลาญเงินแกเป็นเรื่องสำคัญกว่าฉัน ฉันถือว่าแกไม่ใช่ลูกฉัน ถ้าฉันโรคหัวใจกำเริบแล้วตายแกก็ไม่ต้องมาเผาผีฉัน สุพรรษาเสียงเขียวใส่บุตรชายที่หันมองหน้าภรรยา เราไปกันหลังกินมื้อเที่ยงก็ได้ค่ะพี่บาสเป็นอีกครั้งที่เวนุมาศยอมเพื่อให้สามีสบายใจ ไม่เคร่งเครียดกับปัญหาโลกแตกที่หาทางแก้ไขทางใดก็เหมือนถูกปิดตายพบเจอทางตันเสมอ สุพรรษายิ้มอย่างผู้มีชัย นางใช้ไม้นี้เสมอเพราะได้ผลทุกครั้ง มื้อเที่ยงสำหรับรับแขกพิเศษของสุพรรษาที่คนในบ้านไม่รู้ว่าเป็นใคร แม่ครัวทำอาหารไม่ใช่ป้าสุหรือสุมาลี คนรับใช้ที่ทำงานที่นี่นานที่สุดเป็นคนสนิทของสุพรรษา เจ้านายจอมเอาแต่ใจ เพราะนางไม่สบายลุกขึ้นมาทำอาหารไม่ไหว หน้าที่นี้จึงเป็นของเวนุมาศเจ้าของร้านอาหารบ้านสามสหาย บรรยากาศดีติดแม่น้ำเจ้าพระยา ร้านค่อนข้างใหญ่อาหารอร่อย ร้านแห่งนี้ตั้งอยู่ย่านพระราม 5ซึ่งเงินลงทุนเป็นของเวนุมาศกับเพื่อนสนิทอีก2คนคือศรีนวลและแสนศักดิ์ รวมหุ้นกันสร้างขึ้นมา หาใช้เงินจากชรันพัฒน์ตามที่สุพรรษาเข้าใจไม่ การทำอาหารเที่ยงของเวนุมาศจึงไม่ใช่เรื่องยาก อีกทั้งคนในบ้านก็รู้รสมือหล่อนดีว่าอร่อยมากแค่ไหน มีเพียงคนเดียวที่หูหนวกตาบอดมองไม่เห็นความดีของลูกสะใภ้ ทำเป็นไม่ได้ยินเสียงเตือนจากชีวินผู้เป็นสามี ที่ตอนนี้คร้านตักเตือนเพราะเขาเองก็ไม่ได้ดีพอที่จะเตือนใครด้วย โอ้โห กลิ่นหอมมากเลยค่ะคุณมิ้นหน้าตาก็น่ากินด้วยค่ะ ก้อยชมจากใจ อร่อยด้วยนะ แม่ครัวได้ทีก็ชมตัวเอง ฝีมือคุณมิ้นน่ะอร่อยอยู่แล้วล่ะค่ะอร่อยทุกอย่างด้วยค่ะ ก้อยไม่ได้ยอแต่พูดความจริง คุณมิ้นคะแขกคุณสร้อยมาแล้วค่ะคุณสร้อยบอกว่าอีก5 นาทีต้องจัดสำรับให้เสร็จค่ะ เอื้อมเดินมาบอกเวนุมาศ งั้นก็ช่วยกันจัดสำรับนะ ดีที่ว่าเวนุมาศให้ก้อยจัดโต๊ะไว้ก่อนหน้าแล้วแค่นำกับข้าวไปวางไว้บนโต๊ะอาหารและตักข้าวสวยใส่โถข้าวเซรามิกแค่นั้น แขกของสุพรรษาคือพิมพาเพื่อนสังคมเดียวกัน ความสนิทหาคิดเต็ม10อยู่ระดับ6กับพิมรัศมีลูกสาวที่เพิ่งเดินทางกลับมาจากต่างประเทศเมื่อ2 เดือนก่อน การมาของสองแม่ลูกชีวินรู้ดีว่าไม่ได้ชวนมากินข้าวธรรมดา สุพรรษามีความในแอบแฝงทว่าชีวินไม่พูดออกมาตรงๆและอีกคนที่รู้แก่วมารดาคือชรันพัฒน์เขาไม่ได้พูดอะไรมากเช่นกัน และไม่คิดว่ามีผลใดกระทบถึงชีวิตคู่ไม่ว่ามารดาคิดทำสิ่งใด เขากับเวนุมาศก็ยังรักกันดีและไม่มีวันเลิกรากัน ฉันไม่ได้บอกว่าให้เธอมานั่งกินข้าวด้วย อาหารมื้อนี้สำหรับคนในครอบครัวของฉันเท่านั้น ซึ่งเธอไม่ใช่ไปกินในครัว สุพรรษาพูดเสียงดังไม่ไว้หน้าใครเมื่อเห็นเวนุมาศกำลังนั่งบนเก้าอี้ข้างชรันพัฒน์เวนุมาศอึ้งไปชั่วขณะหนึ่งมองหน้าคนเอ่ยวาจา คนร่วมโต๊ะอาหารมองหน้าคนพูดสลับมองหน้าคนถูกไล่ ถ้าคุณแม่ไม่ให้มิ้นกินข้าวด้วยผมก็ไม่กินครับจะไปกินในครัวกับเมียของผม ชรันพัฒน์ทำท่าลุกขึ้นยืนตามวาจาที่พูด ถ้าแกทำตามที่พูดก็อย่ามาเรียกฉันว่าแม่ เสียงเด็ดขาดของสุพรรษาดังขึ้นอีกที คนเป็นลูกถึงกับชะงัก เงยหน้ามองเจ้าของมือเล็กที่วางลงบนบ่าเขา เวนุมาส่งยิ้มอ่อนให้ พี่บาสกินกับคุณแม่เถอะค่ะมินไม่หิวกะว่าจะไปอาบน้ำด้วยค่ะ ทำกับข้าวมากลิ่นอาหารติดตัวติดผมรู้สึกไม่สบายตัวด้วย เวนุมาศบอกสามีหล่อนเป็นฝ่ายยอมอีกเช่นเคยเพื่อที่จะยุติปัญหาไม่ต้องการให้สามีไม่สบายใจเพราะรู้ว่าคนกลางลำบากใจที่สุด แต่พี่อยากกินกับมิ้นมากกว่าเราตั้งใจไปกินอาหารญี่ปุ่นกันอยู่แล้วนี่ พี่รอมิ้นอาบน้ำสระผมที่ห้องก็ได้แล้วเราค่อยออกไปพร้อมกัน ครั้งนี้เหมือนชรันพัฒน์ไม่ยอมอ่อนเสียงช้อนกระแทกกับจานเต็มแรงราวกับไม่กลัวจานแตกดังขึ้น ทุกสายตาจึงย้ายไปอย่างสุพรรษา ถ้าแกออกไปจากห้องนี้ตอนนี้ฉันถือว่าแกเห็นมันดีกว่าฉัน ถ้าคิดว่าฉันเป็นแม่แกต้องนั่งแล้วกินข้าวกับฉัน สุพรรษาพูดเอาแต่ใจสุดฤทธิ์มองหน้าเวนุมาด้วยสายตาเกลียดชังอย่างที่สุด พี่บาสนั่งกินข้าวเถอะค่ะอย่าทำให้คุณแม่โกรธไปมากกว่านี้เลยมินไปอาบน้ำก่อนนะคะ เวนุมาศไม่อยากให้สามีอึดอัดใจแม้ในใจหล่อนอาบเอิบไปด้วยความเสียใจ เสียความรู้สึกมากแค่ไหน ทว่าหล่อนก็ยังยิ้มให้สามี ที่รู้ว่าภรรยาฝืนยิ้ม พิมรัศมีมองเวนุมาศที่เดินออกไปจากห้องรับประทานอาหาร ย้ายสายตามองสุพรรษาสตรีวัย57ปี เพื่อนมารดาที่อยากได้เธอเป็นสะใภ้แทนคนที่เพิ่งเดินออกไปเมื่อครู่ เธอไม่กลัวว่าหากตนมาอยู่ในตำแหน่งนี้จะถูกกดดันได้รับความเกลียดชัง ถูกต่อว่าต่อขานเช่นเดียวกับเวนุมาศ เนื่องจากเธอคือสะใภ้ที่นางต้องการ แต่ถึงกระนั้นเธอก็อดสงสารและเห็นใจเวนุมาศไม่ได้ อย่างไรเสียก็เป็นผู้หญิงด้วยกัน คงจะมีเพียงสุพรรษา พิมพาและพิมรัศมีที่เจริญอาหาร กินไปคุยกันไปไม่สนใจความรู้สึกของใครทั้งนั้น สุพรรษาชื่นชมชื่นชอบพิมรัศมีจนออกนอกหน้า อวยต่างๆนานาให้ลูกชายฟัง ชรันพัฒน์ก็ได้แต่ฟังไม่คล้อยตามความเก่ง ความดีและอีกหลายๆอย่างที่คนเป็นแม่ยกยอปอปั้น เขากลับเบื่อหน่ายอยากลุกหนีมากกว่า อีกคนที่เบื่อแต่ทำอะไรไม่ได้ก็คือชีวินเขาอยู่กินกับภรรยามาถึง37ปี ความสุขเดียวในชีวิตคู่คือมีชรันพัฒน์เป็นแก้วตาดวงใจ อาจเพราะเขากับสุพรรษาไม่ได้แต่งงานกันเพราะความรัก แต่เป็นการถูกคลุมถุงชนจากครอบครัวทั้งสองฝ่าย ที่เห็นดีเห็นงามไม่สนใจความรู้สึกของคนถูกบังคับ ชีวินถอนหายใจ กินไปก็ทุกข์ใจไป อยากช่วยเหลือลูกชายทว่าเขาก็ตกลงกับภรรยาเอาไว้เป็นข้อตกลงที่เขาต้องปฏิบัติตาม ชีวินทำได้เพียงแค่สงสารลูกเห็นใจลูกชายกับเวนุมาศลูกสะใภ้เท่านั้น กว่าการรับประทานอาหารอันแสนฝืดคอสำหรับสองพ่อลูกจะจบลงก็ร่วม40 นาทีเข้าไปแล้ว พอทุกคนอิ่มชรันพัฒน์ก็เดินขึ้นไปหาภรรยาบนห้องนอนทันที ไม่สนใจเสียงมารดาที่พูดไล่หลังมาให้นั่งดื่มน้ำชาคุยกันต่อในห้องนั่งเล่น เขาถือว่าตามใจและเห็นแก่มารดาแล้ว ถึงเวลาที่เขาควรเห็นแก่จิตใจภรรยาบ้าง เดาไม่ผิดว่าก่อนอาบน้ำ ภรรยาของเขาคงร้องไห้ระบายความเสียใจจากเหตุการณ์เมื่อครู่ ซึ่งเขาก็เดาไม่ผิดสักนิด บทที่2แม่สามีแสนร้าย สุพรรษาชักสีหน้าไม่พอใจเมื่อเห็นชรันพัฒน์ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนเดินกุมมือเวนุมาศลงมาตามบันไดบ้าน ทั้งสองคุยกันไปยิ้มให้กันไป สมกับเป็นสามีภรรยาที่รักกันมาก ทั้งสองหยุดคุยและหุบยิ้มเมื่อเสียงสุพรรษาดังขึ้น จะไปไหนบาส สุพรรษาถาม ไปซื้อของครับ คนเป็นลูกตอบ แหมดีจังเลยนะ วันหยุดแทนที่จะอยู่บ้านหรือพาพ่อกับแม่ไปไหว้พระทำบุญพาไปกินของอร่อยอร่อยแต่กลับมีเวลาให้เมียคนเดียวมันน่าน้อยใจเหลือเกิน คนเป็นแม่เปิดฉากต่อว่าทันทีชรันพัฒน์ถอนหายใจยาวสีหน้าบอกถึงความเหนื่อยหน่ายใจ เวนุมาศเข้าใจความรู้สึกสามีหล่อนบีบมือเข้าเบาๆส่งยิ้มบางๆคล้ายส่งกำลังใจ ไว้พรุ่งนี้ผมพาคุณพ่อคุณแม่ไปกินข้าวนอกบ้านนะครับคุณพ่อคุณแม่อยากกินอะไรล่ะครับ ชรันพัฒน์ตอบกลับมารดา แล้วทำไมพาไปวันนี้ไม่ได้ล่ะหรือว่าแกเห็นมันดีกว่าพ่อกว่าแม่ สุพรรษาตวาดใส่ลูกชายตวาดสายตามองเวนุมาศด้วยความไม่พอใจที่คนถูกมองก็รู้ดีแล้วทำไมคุณต้องไปจี้ลูกอย่างนั้นด้วยล่ะลูกมีเมียแล้วนะ ไม่แปลกหรอกที่จะไปไหนมาไหนกับเมียน่ะ ชีวินหันมาดุภรรยาก่อนจะหันไปพูดกับลูกชาย บาสจะพามิ้นไปซื้อของก็ไปเถอะลูกทางนี้พ่อจัดการเอง ไม่บ่อยครั้งนักที่ชีวินไม่เข้าข้างภรรยา เขาห้ามในบางเรื่องและบางครั้งที่คิดว่าสุพรรษาทำเกินไป เช่นในครั้งนี้ ผมไปก่อนนะครับพ่อ พูดจบชรันพัฒน์กับเวนุมาศก็กุมมือกันเดินออกจากบ้าน โดยมีเสียงของสุพรรษาพูดไล่หลังเป็นประโยคที่ทำให้เวนุมาศเสียใจที่สุด สักวันเถอะมันจะปอกลอกแกจนหมดตัวผู้หญิงจนๆต่ำๆอย่างมันไม่ได้รักแกจริงหรอก สุพรรษาตะโกนไม่ไว้หน้าใครไม่นึกถึงหัวใจคนถูกต่อว่า ทำไมคุณพูดอย่างนี้ล่ะ โตเป็นผู้ใหญ่แล้วนะ รู้ก็ทั้งรู้ว่ามิ้นไม่เคยทำตามที่คุณพูดเลยคุณก็ยังจะว่ามิ้นอยู่ได้ ชีวินเบื่อนิสัยของภรรยามากนับวันยิ่งเกินเยียวยาเอาตัวเองเป็นที่ตั้งไม่สนใจความรู้สึกของใครทั้งนั้น คนจนๆแบบมันแต่งงานกับคนรวยอย่างเราก็มีแต่จะหวังเงินทองทั้งนั้นแหละไม่มีหรอกที่จะรักบ้าจริงน่ะ สุพรรษาเถียงสู้อคติกับเวนุมาศมากมากจนไม่มองเห็นความจริง มันเป็นสะใภ้เรามาจะ2 ปีแล้วนะไม่รู้ว่าปอกลอกเงินบาทไปเท่าไหร่แล้ว รายนั้นน่ะถามก็ไม่บอกซะด้วย ให้เงินเมียไปกี่ล้านฉันละเกลียดมันจริงๆเมื่อไหร่มันจะเลิกกับบาสสักทีก็ไม่รู้ เท่าที่ผมเห็นนะ มิ้นก็ไม่ค่อยได้ใช้ของฟุ่มเฟือยกระเป๋าที่สะพายแบรนด์เนมก็จริงแต่ก็เห็นใช้อยู่ใบเดียว ต่างจากคุณนะมีเกือบ30 ใบใช้จริงก็ถึง10 ใบหรือเปล่านั่นนอกนั้นก็ตั้งโชว์ความรวย ไหนจะเครื่องเพชรอีกขยันซื้อแต่ไม่ขยันใส่ อ้างว่ากลัวสร้อยมีตำหนิบ้างละไม่เข้ากับชุดบ้างละผมก็อยากรู้นะว่าซื้อมาแล้วไม่ใช้ไม่ใส่จะซื้อมาทำไม สิ้นเปลืองกว่าที่คุณคิดว่ามิ้นปอกลอกบ้าซะอีก ชีวินอดเถียงใส่ภรรยาไม่ได้ คุณเลิกยุ่งกับชีวิตคู่ของลูกสักที คุณทำอะไรไม่ได้หรอกนะยังไงสะใภ้ของเราก็ชื่อมิ้นทำใจเถอะ นี่คุณ พูดเข้าข้างมันหรือคะไปเข้าข้างมันได้ยังไง สุพรรษาเริ่มพานสามี ผมไม่ได้เข้าข้างผมพูดให้คุณปลงปลงนะเข้าใจหรือไม่ ต่อให้คุณหาสะใภ้ถูกใจบาสก็ไม่มีวันแลหรอกเพราะบาสมีมิ้น บาสรักมิ้นคุณต้องยอมรับข้อนี้นะ ชีวินอยากให้ภรรยาคิดได้พูดหลายครั้งแต่ทุกครั้งก็ไม่มีการตอบสนอง นอกจากจะยิ่งเกลียดชังเวนุมาศมากขึ้น คุณจะบงการชีวิตทุกคนไม่ได้นะ คุณไม่คิดหรือว่าลูกไม่มีความสุขหรือนึกถึงแต่ตัวเองขอให้ตัวเองมีความสุขคนเดียวเป็นพอ ไม่รู้แหละฉันเกลียดมันไม่อยากให้มันมาเป็นสะใภ้ สุพรรษาไม่สนใจความรู้สึกของใครทั้งนั้นนอกจากความรู้สึกของตัวเอง และฉันก็ไม่มีวันยอมอยู่ร่วมบ้านกับคนที่ฉันเกลียดด้วย แต่ก็น่าแปลกนะคนที่ไม่อยากอยู่กับคุณก็ต้องทนอยู่คุณมีความสุขได้ยังไงผมยังแปลกใจ ชีวินถอนหายใจลุกขึ้นยืนตั้งท่าจะเดินหนีภรรยา แล้วคุณพี่จะไปไหนล่ะคะเนี่ย ไปในที่ที่ผมสบายใจ ชีวินตอบหันมองหน้าสุพรรษา คุณไม่ต้องถามนะว่าที่ไหนเพราะผมรู้ว่าคุณรู้ อ้าย สุพรรษากรีดร้องด้วยความขัดใจและเสียใจและเป็นทางเดียวที่นางจะระบายออกมาได้ ชีวินถอนหายใจอีกครั้งแต่ยังคงก้าวเดินไปหยิบกุญแจรถ ก่อนเดินไปยังรถยนต์ของตน เกลียดฉันเกลียดมันเกลียดนางมิ้นฉันเกลียดแก เป็นความเกลียดฝังใจที่ยากจะดับได้ นอกเสียจากว่าคนที่ตนเกลียดชังจะพ้นไปจากชีวิต ซึ่งนางจะทำให้ได้ไม่ยอมให้เวนุมาศเดินลอยชายในบ้านหลังนี้นานกว่านี้แน่นอน คิดได้ดังนั้นนางก็รีบโทรศัพท์หาใครบางคนทันที คนที่นางคิดว่าเหมาะสมคู่ควรกับชรันพัฒน์มากที่สุด และหมายมั่นปั้นมือว่าจะเป็นสะใภ้คนต่อไป ชรันพัฒน์จอดรถหน้าบ้านเดี่ยว2ชั้นขนาดที่ดิน120ตารางวา ในหมู่บ้านหรูแถบดอนเมือง บ้านหลังนี้เขาซื้อต่อจากญาติของเพื่อนที่ประสบปัญหาเรื่องการเงินจึงนำมาขายต่อให้เขาที่อยากได้บ้านใหม่เพราะอยากจัดการปัญหาแม่ผัวลูกสะใภ้ ปัญหาระดับชาติที่ไม่รู้ว่าแก้ไขอย่างไรดี คนหนักใจที่สุดก็คือคนกลาง การย้ายออกมาอยู่ตามลำพังถือเป็นการลดการปะทะและเป็นเรื่องที่เขาควรทำมานานแล้ว วันนี้นอกจากนัดมาดูบ้านชรันพัฒน์กับเวนุมาศก็มีนัดกับมัณฑนากร มาพูดคุยเรื่องปรับปรุงบ้านและเรื่องเฟอร์นิเจอร์ชุดใหม่ ว่าต้องการแบบใดอย่างไร ทั้งหมดพูดคุยกันราว2 ชั่วโมงที่มัณฑนากรเดินทางกลับก่อนสองสามีภรรยายังอยู่ในบ้าน รอหน่อยนะมิ้นอีกเดือนหนึ่งบ้านของเราก็จะเสร็จแล้ว ชรันพัฒน์หมุนร่างภรรยาให้หันมาทางตน ก่อนโอบเอวเล็กเอาไว้ พี่ขอโทษนะที่ตัดสินใจช้าไปหน่อยทำให้มิ้นต้องเสียใจทุกข์ใจ หลายคนอาจมองว่าชรันพัฒน์เป็นคนไม่เด็ดขาด น่าจะออกมาใช้ชีวิตคู่ตั้งแต่แรกแล้วหาได้ปล่อยเวลานานร่วม2 ปี ทว่าเหตุผลมีเพียงอย่างเดียวคือ เป็นข้อตกลงระหว่างเขากับสุพรรษาที่ว่า หากนางยอมให้ชรันพัฒน์แต่งงานกับเวนุมาศต้องมีข้อแม้ว่าชรันพัฒน์กับเวนุมาศต้องอยู่บ้านหลังเดียวกับนาง ห้ามแยกไปอยู่ตามลำพัง ชรันพัฒน์ตอบตกลงเพราะคิดว่าไม่น่ามีปัญหา ทว่าเขาคิดผิด นับวันยิ่งจะมีแต่ปัญหามากกว่า และเหตุผลที่ตัดสินใจออกมาอยู่บ้านหลังนี้ เนื่องจากเขาสงสารภรรยาที่ต้องทนกับฤทธิเดชของแม่สามี ท่านแสดงความเกลียดชังออกหน้าออกตา แม้เวนุมาทำดีมากแค่ไหนก็ตาม เขาไม่ต้องการให้ภรรยาตกอยู่ในสภาวะตึงเครียด และไม่ต้องการให้มารดาเส้นเลือดในสมองแตก ทางนี้เห็นจะเป็นทางที่ดีที่สุด มินเข้าใจพี่บาสค่ะ เข้าใจทุกอย่าง เวนุมาตอบพร้อมรอยยิ้ม ขอแค่พี่บาสเข้าใจมิ้น รักมิ้น และดีกับมิ้นแค่นี้ก็พอแล้วค่ะ พี่ให้มิ้นอยู่แล้ว ให้คนเดียว และให้ตลอดไปด้วยครับ จรัญพัฒน์หอมแก้มภรรยา มินว่าคุณแม่ต้องโกรธมากแน่ๆนะคะ ถ้ารู้ว่าเราจะย้ายมาอยู่ที่นี่ ไม่รู้ว่าจะแสดงฤทธิ์เดชอะไรหรือเปล่า มันแน่นอนอยู่แล้วล่ะ ชรันพัฒน์เดาไม่ยากเช่นกัน พี่ว่าเรื่องนี้ควรเป็นพี่ที่ต้องทำตั้งแต่แรก แต่ก็ยังไม่สายที่จะทำ ส่วนเรื่องคุณแม่เราเปลี่ยนท่านไม่ได้หรอกนะ ท่านก็เป็นของท่านอย่างนั้นแหละ ขัดใจได้ที่ไหน จะไม่มีปัญหาแน่นะคะพี่บาส เวนุมาศยังคงกังวลไม่เลิก จะหมดปัญหาก็ต่อเมื่อเราสองคนเลิกกัน แล้วพี่ก็แต่งงานกับผู้หญิงที่คุณแม่เลือก และเห็นว่าเหมาะสมกับพี่ที่สุด เสียงถอนหายใจดังขึ้น ซึ่งพี่ไม่ยอมทำตามที่คุณแม่ต้องการแน่นอน ลูกชายรู้นิสัยคนเป็นแม่ดี มินไม่ต้องห่วงนะ พี่ว่าพี่จัดการได้ เวนุมาศยิ้มให้สามี กอดเขาด้วยความรักทั้งหมดที่มี ที่มาจากความจริงใจ หาใช่เรื่องเงินตามที่สุพรรณษาพูดมาตั้งแต่ต้น หล่อนพยายามพิสูจน์ให้แม่สามีเห็นว่า หล่อนรักลูกชายของนางจริงๆ ทว่านางกลับไม่แม้แต่มองเห็น ยังคิดเช่นนั้นเรื่อยมา จนถึงทุกวันนี้ เป็นความเกลียดชังที่ไม่รู้ว่าจะหมดไปหรือไม่ บทที่3ว่าที่ลูกสะใภ้ร้านอาหารในห้างดังย่านสี่แยกราชประสงค์ คือสถานที่นัดหมายระหว่างสุพรรษากับพิมพา อย่างที่รู้ว่าสุพรรษาหมายตาพิมรัศมี ลูกสาวของพิมพาเป็นสะใภ้อยากให้มาแทรกกลางระหว่างชรันพัฒน์ที่คบหากับเวนุมาศทว่าพิมรัศมีไปเรียนต่อต่างประเทศ นางจึงไม่ได้ทำตามความตั้งใจ ตอนนี้พิมรัศมีกลับเมืองไทยมาแล้ว สุพรรษาจึงสานต่อที่คิดไว้ แกอย่าลืมที่ฉันสั่งนะ อย่าลืมเด็ดขาด พิมพากำกับลูกสาวที่พยักหน้าแทนคำตอบ ถ้างานนี้สำเร็จแล้วก็นอกจากปลดหนี้ปลดสินได้ ก็ยังมีเงินไว้ใช้ไปตลอดชีวิตแน่ๆ แล้วแม่แน่ใจหรอคะ ว่าคุณป้าสร้อยจะหลงกลเราตลอดไปน่ะ ทำท่าครุ่นคิด ท่าทางฉลาดไม่เบานะแม่ พิมรัศมีไม่คิดว่า การหลอกสุพรรษาจะเป็นเรื่องง่ายตามที่คิด ร้ายไม่เบาด้วย ดูอย่างวันก่อนสิ ที่เราไปกินข้าวบ้านเขาน่ะ ยังออกฤทธิ์ออกเดชต่อหน้าเราเลย ไม่อยากคิดว่านอกสายตาคนอื่นจะเป็นยังไง เห็นแล้วก็อดสงสารมิ้นไม่ได้ โอ้ยก่อนสงสารคนอื่นนะสงสารตัวเองกับฉันก่อนเถอะใครจะเป็นยังไงก็ไม่ต้องไปสนใจเอาตัวเองไว้ก่อนแล้วแกก็ไม่ต้องกลัวหรอกว่ามันจะทำเหมือนแกกับที่ทำเหมือนกับนางมิ้น อย่าลืมสิว่ามันต้องการแกเป็นลูกสะใภ้มันไม่มีวันทำแบบนั้นแน่ๆ พิมพาพูดไม่เกินจริง ส่วนเรื่องความฉลาดของมันใครว่ามันฉลาดนางนั่นน่ะมันโง่จะตายไป ยิ่งเกลียดลูกสะใภ้มันก็ไม่ทันได้คิดหรือตามสืบหรอกว่าครอบครัวเราน่ะกำลังถังแตกกว่ามันจะรู้ตัวแกก็ไปเป็นสะใภ้มันแล้ว คนเป็นแม่ตอบอย่างรู้นิสัยสุพรรษา จริงเหรอแม่ จริงสิปลายเดือนที่แล้วนะแม่หลอกเงินมันมาได้500,000บอกว่าจะเอาไปทำบุญสร้างห้องน้ำที่วัด มันโอนให้แม่เลยนะแต่แม่เอาไปทำบุญจริงๆแค่200,000มันจะได้ไม่สงสัยตอนห้องน้ำวัดสร้างเสร็จทางวัดจะติดป้ายชื่อคนบริจาคเงิน แต่ไม่ระบุจำนวนหรอกนะ แค่นี้มันก็ไม่สงสัยแล้วแถมหน้าบานเป็นจานดาวเทียมมาก